Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no.
ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บังเกอร์ Channel นะอ่ะวันนี้เรามาทดลองนะครับ ทดสอบว่าวกันทั้งสี่ตัวนี้นะเอาลองดู อ่า นี่ครับมีจุฬา มีนกนางแอ่น มีวงเดือน มีนกเลยนะฮะโอ้โหมาเกือบทั้งสำนักนะครับตอนนี้ เกือบทั้งสำนักเลยครับมากัน ลองดูว่าจะขึ้นยังไงนะฮะลองดูจะขึ้นยังไงนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ จัดไปมาเรามาดูกันว่าตัวไหนจะดีที่สุด อ่านะครับมาถึงตัวแรกนะครับ ว่าวงเดือน ว่าวงเดือน นะว่าวงเดือนจะขึ้นยังไงโอ้นี่บอกเลยว่าตัวนี้นะครับสั่งมาจากปัตตานี นะครับ สั่งมาจากปัตตานี น่าจะไม่มีขัดข้องอะไรนะฮะ <laughs> ลองดูนะครับว่าทีเดียวจะขึ้นหรือไม่เออลงมาแล้วลงมาแล้วเหอะเฮ้ย เอ้า โอ้ ทีเดียวรู้เรื่อง ทีเดียวรู้เรื่อง ทีเดียวรู้เรื่องโอ้ยโฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อย ไม่มีลมเหรอวะขนาดมาเร็วเลยนะเนี่ย วงเดือนของผมนะครับเกือบทุกตัวเลยนะครับเกือบทุกตัวเลยบอกว่ากินลมเยอะทุกตัว ลูกค้าบ่นมากนะครับว่า โอ้พี่มันหลบลมบ้างอะไรบ้าง นะ เพราะว่าพอขึ้นลมบนนะลมบนมันจะแรงนะครับว่ามันจะหมุนถ้าเกิดว่าทำให้กินลมน้อยนะครับ ก็กราบขอโทษทุกคนด้วยนะครับแต่ว่าที่ทั้งหมดก็คือคิดดีทำดีนะฮะ <laughs> โอเคนะเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ตัวนี้น่าจะได้ใส่ขึ้นอีกครั้งนึง น่าจะไม่ไหวลมน้อยทำให้กินลม ใหม่ดีกว่าเห็นไหมลมไม่มีเลย โอ้ยเสียง บาดหัวใจมาดูว่าสภาพ จะขาดหรือไม่นะฮะ แอดมินเคมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะขยับสายสูงให้กับหลังอีกนิดนึงนะเพื่อ จะได้รับลมเต็มๆโอ้นี่ไง ลองดูว่าเดี๋ยวขยับแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆอ่ะเอาไหมเอาไหม อันนี้ของแท้แล้วครับเพื่อนๆ <laughs> ของแท้แล้วครับตอนนี้ ขอเชือกดีมากครับขอเชือกดีมาก นี่ซูมไป เราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะ เอาแล้วตัวต่อไปเป็นว่านกสีเหลืองนะครับตัวนี้สั่งมาจาก คลองแหหาดใหญ่ นะครับ เรามาดูกันว่าจะขึ้นอย่างไร เอาละ เรียบร้อย ขึ้นดีแล้วตอนนี้ โฟกัส อ่ามาแล้วครับมาได้แล้ว สวยงามสวยงาม อ่ะเรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า วงเดือนว่าลมมันอ่อนเกินนะมันมันใช้ไม่ได้ มันทำไม่ได้เลยนะมันลมมันอ่อนมาก นี่เป็นว่านกว่าจุฬาเล่นง่ายมาก อ่ะไปไปไป ตอนนี้เป็นจุฬาดีกว่า เอานะครับตัวต่อไปจะเป็นคิวของจุฬา วันนี้นะครับผมเสริม อ่าเสริมไม้เข้ามาเพิ่มที่ที่ตูดนะครับเพื่อ คิดว่าน่าจะทำให้มันสายขึ้น แต่ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าลองดูกันก่อนนะครับ เออ <laughs> นี่หนักตูดแบบนี้คือหนักตูดเกินไปนะ <laughs> หมุนแล้วเมื่อกี้แต่งแล้วลองดู อ่า โอ้ ตะปูตะปู แต่งเสร็จแล้วนะครับวันนี้คือแต่งเสร็จแล้วเมื่อกี้ อ๋อขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้สุดยอดครับสุดยอด <laughs> ตอนนี้นะพี่เคได้ปล่อยเชือกเข้าไปแล้วนะ ไป เราไปเอาตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ อ๋อลมเร็วมากตอนนี้เฮ้อวัยรุ่น <laughs> ไม่ครับ อ่ะตอนนี้ก็สองแล้วนะครับ ตัวต่อไปจัดไปนะครับจัดไปอ่าตัวต่อไปจะเป็นนกนางแอ่น มันหรือ อ่าเทคนิคการปล่อยเชือกแบบพี่เคนะ <laughs> โอ้เดี๋ยว <laughs> ดูดู ยังกับบิดมอไซค์ <laughs> นี่นะน้องอะไรกันอ่าของน้องเอาเอา <laughs> เชือกหลุดจากมือ <laughs> ตอนนี้เชือกปล่อยยากมากครับเป็นเอ็นนะครับเอ็นเส้นเล็กนะครับมันกินกับไม้ มันก็เลยปล่อยยากนิดนึง อ่ะได้แล้วเข้าที่แล้วครับเข้าที่แล้ว เดี๋ยวรอลมก่อนรอลมก่อน ปีกสะบัดครับปีกสะบัด <laughs> เอาลงมาแต่งก่อนนะไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว หมุนเกินหมุนเกิน เดี๋ยวสั่งให้พี่เคเอาลงมาก่อนดีกว่านะครับขยับสายอีกนิดดีกว่า เอาลงมาแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไว้รุ่นเอาใหม่ มีเสียงปีกสะบัดด้วยนะ <laughs> โอ้เลยว่าสุดยอดสุดยอดเลยด้วยนี่นี่นี่ เพิ่งแต่งลายนะวันนี้ เดี๋ยวก็ไปส่งนะน้องตอนค่ำนะครับเดี๋ยวก็ไปส่งน้องกันแล้ว ขอมาเล่นสักให้ชื่นใจก่อน อำลานะอำลา นะครับผู้ใดสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านข้างล่างใต้คลิปนะครับทักทายไม่ได้ครับจะซื้อไหม ซื้อว่า ขายหมดนะขายหมด เนี่ย การกวนตีนของเขาอันไม่ธรรมดานะครับ ดูหมุนไปหมุนมาอยู่ แต่งก่อนแต่งใหม่ดีกว่าไหมแต่งดีกว่าไหมแต่งดีกว่านะครับ เอาใหม่ก็แล้วกันนะครับ ดูสองตัวนู้นนิ่งกริบนะครับอย่างกับหุ่น <laughs> นิ่งอย่างกับหุ่นเลยนะฮะวันนี้ ไม่ลงแล้วไม่ลง <laughs> สงสัยไม่ลง อ่าถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็สามตัวนะเรียบร้อยแล้วมีน้องแอนนะครับตอนนี้มันลายไม้นะครับตอนนี้บอกเลยว่าโอ้โหสุดๆ นะครับอ่าเล่นว่าวยามพบค่ำเนี่ยก็บรรยากาศดีมาก <laughs> อันนี้เป็นอ่านกสีเหลืองนะครับเป็นจากลูกค้าคลองแหอ่าตอนนี้นะครับถ้าเกิดได้ดูอยู่นี่ก็คือตัวของคุณโฟกัสไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ แล้วก็น้องนางแอ่นจากโคกเมานะครับนี่น้องก็โทรอยู่ครับตอนนี้ <laughs> แล้วก็นี่เป็นจุฬาของเฮียเค นะครับ น้องปล่อยนะครับตอนนี้ใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่แฟนเพจผู้ชายขายว่าวกันเลยนะครับหรือคอมเมนต์ไว้ที่ใต้เพจอ่า YouTube ก็ตอนนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ นี่นะ <laughs> ขยับอีกนิดเดียวก็ถือว่าโอเคแล้ว นี่ครับสวยงามครับสวยงาม
น้องจะเล่นเลยนะ
ขอเชือกอย่างรุนแรงนะครับตอนนี้เป็นเชือกเอ็นนะครับขาดไปแล้วท่อนหนึ่งครับเหลือแค่นี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะไปเก็บจุฬาก่อนนะครับอ่ะถือกล้อง
สองสาม
โอ้พี่เคสนุกมากนะลงดูกล้อง <laughs> นี่ นู่นนู่นนู่นดูดูดูความสนุกสนานนะครับ <laughs> นี่นะผมเก็บแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวก็ไปส่งว่าวนะครับไปส่งว่าวกันต่อ อ่าครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเอาก้อนทองคำแล้วนะครับตอนนี้ เฮ้ย เออ ไป มามาโอ้ย โน่โน่ เอ้ย เอ้ย บอกเลยว่านกนางแอ่นตัวนี้สนุกมากนะครับ บอกเลยไปเล่นทีเดียวไม่มีใครกล้าเล่นด้วยนะข้างๆบอกเลยตัวนี้ นะครับทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจตัวไหนว่าวแบบไหนนะครับสั่งไม้สำเร็จรูปที่ผมได้เลยนะครับไม้จะมีว่าวจุฬาว่าวนกนางแอ่นว่าวนกนะครับขนาดไหนขนาดไหนนะครับสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรก็คือใหญ่ที่สุดเท่าที่ส่งได้แล้วนะครับในอ่าไม้อะไม้ความยาวของไม้นะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาไปประกอบเองได้นะผมจะมีคลิปอ่าแนะนำการประกอบว่าวอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้นะบอกเลยว่า อ่าเอ็มเคครับสนุกมากนะครับ <laughs> เอาเก็บกันก่อนดีกว่า มามาเลย นี่นะครับไปทางนู้นอีกแล้วนะครับไปทางนู้นอีกแล้ว <laughs> จะไปซ้ายหรือไปขวาดีก็ไม่รู้นะตอนนั้น
กลับบ้านดีกว่า
<laughs> สนุกครับสนุก
สี่สาม
นะครับลองคอมเมนต์มาได้ครับยายผมรีวิวว่าอะไรเล่นนะว่าอะไรนะครับลองคอมเมนต์มาดูเดี๋ยวผมจะทำนะครับทำให้ดู วันก่อนก็ว่าจีมิตีหนึ่งแล้วนะครับไปแล้ว <laughs> ทางนี้นะครับ ลองดูว่าเป็นว่าอะไรดีนะทำซ้ำซากหมดแล้ว เดี๋ยวว่าวงเดือนผมว่าจะทำทำใหม่ด้วยนะครับจะทำคลิปคลิปใหม่นะเพราะว่าเพราะว่าคลิปนั้นยังไม่สมบูรณ์นะยังไม่ละเอียดพอเดี๋ยวเอาเริ่มจากการเหลาไม้กันเลยดีกว่าเออ เหลายังไงลักษณะแบบไหนนะครับ
เสร็จเรียบร้อยก็กลับบ้าน หมาหมา หนูกลับ
อืมไปไปไปก่อน
บ้านแล้ว
ไปก่อน อ่ะตอนนี้พี่เคก็กลับเก็บว่านกสีเหลืองกันอยู่นะครับ เนาะนะกำลังชักอย่างเมามันกันเลย <laughs> ดูของผมนะมันเล่นมากเลยนะ นี่นะพี่เคบอกเลยว่าพี่เคสุดยอด ดูการเก็บนะครับที่ไม่เหมือนใครนะครับนี่ นี่ นี่นะ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
การเก็บที่เฮ้ย หลุดแล้ว เฮ้ยดีต้นไม้ช่วยไว้นะ โอ้ย โอ้ยช็อต ช็อตนี้ต้องเป็นช็อตเด็ดของวันนี้แน่นอนเลยนะ ม้วนปั่นไปหมด
อืมดีต้นไม้นั่นเลย
ดี ดีนะครับต้นไม้ช่วยชีวิตไว้นะเรียบที่จริงบอกเลยว่าเรียบร้อยเรียบร้อยนะบอกหายแน่นอน นี่ครับจุฬาก็เป็นเมียเก็บอยู่นะตอนนี้ <laughs> ไม่ไม่ไม่หน้าที่เพราะมันค่ำแล้วนะวันนี้มันค่ำแล้วจริงๆ โอ้โห หมดจำตัวเลยไง
มันอ่ะ
ม้วนสามตัวเลยนะดูเชือกครับ
คาดเนี่ยแต่เดี๋ยวตัวนั้นหนักกว่า
มาแล้ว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  อ้าว นี่
ไม่รุด กดลงมาเลยไหม
แต่ว่าตัวที่สร้างเรื่องคือนางแอ่นนะนางแอ่นนะนางแอ่นตัวนี้ สร้างเรื่องมาหยุดไม่หย่อนเลยนะ นี่นี่มันจุก
ไหนวะ
มันจุกกันอยู่ตรงนี้นะ โอ้ อันตรายแน่นอนนะแบบนี้อันตรายแน่นอน
ไม่เอาบ้าง
เอาลงมาลงมาลงมา คุณจะปล่อยนางแอ่นลงเลยนะครับตอนนี้ โอ้ย สุดยอดจริงๆ โอ้ยมันยังขึ้นมาอีกนะคุณปล่อยลอยสัตว์เลย โอ้ นี่นี่มาเลยนี่มาเลยดึงดึงมาดึงม้วนมาเลยเลยม้วนเลยเลย ตอนนางแอ่นก็เหลือแล้วนะตอนนี้
ไม่รู้ชักเลย
อืม ไปไปเก็บนางแอ่นก่อนนะ อ๋อ
ตั้งไว้เลย
ไปดูสภาพดูนี่เชือกติดกันอยู่นะตรงนี้ นี่นี่
ไหนวะ
สามสามเส้นนะสามเส้น มีว่านกที่คงกระพันนะครับวันนี้ขึ้นดีที่สุดนะเรามาเก็บ เชือกเอ็นไอ้น้องนางแอ่นกันดีกว่าดูสภาพจะเป็นยังไงครับควันขนาดนี้ละเล่นโอ้โหแบบว่าสุดยอดเลยนะครับแบบว่าเล่นไม่มีหยุด นะ ทำคนอื่นเดือดร้อนไปทั่วเลยนะม้วนทั้งทั้งสนาม สุดยอดจริงๆ โอ้ no <laughs> เจอแล้ว อยู่ในป่านี่เอง สภาพก็ปกตินะครับไม่มีอะไรเสียหายโอ้ไม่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 มีมีมี เสียหายไหมโอ้ไม่มีไม่มีไม่มี นึกว่าหักนะครับนึกว่าหัก ถ้าหักแย่เลยนะเพื่อนๆมันเป็นของหาลูกค้านะครับ เดี๋ยวต้องเก็บกลับก่อน โอ้ชื่อ เมียเรียกเลยนะครับตอนนี้ อ่ะหลุดแล้วไป กลับบ้านกันดีกว่า นั่น มีอีกสองตัว เอาตัวนี้ไปส่งลูกค้านะครับเดี๋ยว อ่าที่คู่เมานะครับเดี๋ยวก็มีรูป ค่อยหาลงไปใน YouTube ให้เพื่อนๆดูด้วยดีกว่า เพราะเราทำจริงส่งจริงนะก็ถ้าเกิดได้อยู่ในจังหวัดสงขลาหรือว่าในอำเภอใหญ่นะเราสามารถส่งได้ถึงมือนะครับ นะก็ขอค่าน้ำมันนิดหน่อย <laughs> ล้อเล่นนะถ้าเกิดได้สั่งว่าเสียผมนะครับถ้าเกิดได้ใกล้ๆผมส่งฟรีนะครับผมส่งฟรีผมอยากให้เพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะครับมีว่าวเล่นกันนะไม่มีน้องคนก็ทำเป็นนั่นแหละครับแต่ว่ามันยังไม่มีเวลาทำยังไม่มีเวลาหาไม้ไผ่นะฮะมันก็ สอดคล้องกันหลายๆอย่างครับเข้าใจเข้าใจ เพราะว่าจอดที่พี่เคตำรวจเมื่อกี้โอ้โหสุดจริง สุดจริงนะ นะโอ้ ไปนะเรากลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวผมสั่งบอกลาคลิปก่อนเดี๋ยวไป โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย นี่ครับพี่เคความสามารถนะครับลุงเม่นลุงเม่นสามตัวบอกเลยนี่พี่เคสองตัวนะครับ <laughs> เดี๋ยวจุฬาใกล้ๆมาแล้วแต่ว่านกยังอีกยาวไกลนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บดีกว่า นะครับก็วันนี้กราบลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Bunker Channel ด้วยนะครับ นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับที่จะมีแรงนะครับมีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับบังก็กราบลากันไปก่อนสวัสดีครับ